คน ภาชี กับ คู่ เมือง เชิญ
ลงนี้
ภาชีมีไหมครับ
ภาชีอยุธยา
กับ
กดพัดลมลง
คูคูเมือง
กดพัดลมหน่อยนะ
เชิญ คู่ของเรา
ชื่อว่า
สุพิษ ไม่ใช่ไม่ใช่ คนคิวเมื่อกี้ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สุภานันท์
สุภนันท์พวงมาลัย
ตอนสอบไปหมด
ชื่อสุภนันท์พวงมาลัยเกิด สิบแปด พฤษภาคม สามเก้า วันเสาร์ปีชวด ที่อยู่ สองสามหกทับหกสี่ หมู่บ้านพฤกษาวิว แปดสาม ซอยทรัพย์บุญชัย ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง สมุทรปราการ คำถามข้อที่หนึ่งคือจะถามว่าเขาจะอยากจะเป็นงานใหม่ อยากจะเป็นได้ขึ้น เป็น ครูไม่งามหรือ ยังไง
ไม่ชอบค่ะ ชอบเขียนโปรแกรมมากกว่า
แล้ว เป็น เป็นแต่แรก ทำไม
คือที่บ้านอยากให้เป็นครูค่ะแต่ว่าหนูไม่อยากเป็นครูหนูก็เลยไปเป็นโปรแกรมเมอร์แทน
โปรแกรมเมอร์
ทำอะไรโปรโปรแกรมเมอร์ของอะไรครับ
เขียนโปรแกรมมาค่ะ
เทียง
เสียงเน่า
เทียงเน่าเทียงเน่า
เตียงเน่าใช่ ใช่โปรแกรมเมอร์เขียน เขียนเตียงเตียงเน่าอ่ะเสียเตียงเตียงเน่ากับ
ใคร หยด
หยดเหรอ
ชื่อหยดอ่ามีไหมครับ ไม่มีครับโอเค คน ภาชี
ภาชี
อาจจะเป็นญาติที่เสียไปแล้วหนูหนูไม่ค่อยรู้จักญาติ
ไม่ค่อยไปทางนั้น
รู้
แล้วอยู่ ทาง คูเมืองหรือ คูเมือง
ที่ภาชีเหรอคะ
ไม่ปกติตอนนี้พี่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่
บุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์บ้านคุณปู่ค่ะที่นั่น
คูเมืองบุรีรัมย์ครับ อำเภอคูเมือง
เอ่อชื่อ คุณตาลีกับยายทุมมา
ปู่ หรือตา ปู่หรือตา
ตาลีกับยายทุมมา
สรุป ญาติใคร
ใคร
หิน หินเหล็กไฟ
ใช่ค่ะ
บ้าน อยู่ ที่ ปากน้ำ หรือ
ใช่ค่ะ
เข้า หมู่บ้าน ข้าม ข้ามน้ำ พบ แยก เลี้ยว ซ้าย ต่อไป พบ แยก ซ้าย อีก หน จะ ลิ เฉียงเฉียง มาทาง ประตู หมู่บ้าน บ้าน อยู่ทาง ขวา ตรง สาม แยกหรือ
บ้านใช่ค่ะ เฉียงเฉียงมาทางขวา ทางซ้าย คือมัน คือมันเป็นสามแยกในหมู่บ้านนะคะแล้วบ้านอยู่ตรงนั้นแต่เฉียงเฉียงไม่ได้อยู่
เฉียงเฉียงทางประตู
ที่เป็น
ตรงกลาง
ที่ผมลืม
ตรงข้ามซอย
ใช่ไหมครับ
<coughs> จะอยู่ เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บจะมีจะมีซอย
คลองอันนี้คลอง
ผ่านคลองข้ามคลองใช่ครับ
ข้ามคลองมา
ใช่ค่ะ
มีสามแยกอ่า
แล้วก็เลี้ยวสามแยกใช่ครับ
ก็เฉียงมา
ใช่อ่าถ้าถ้าเลยแล้วเฉียงขึ้นมา
อ่าเฉียงซ้ายมาเสียงเฉียงมาอยู่ฝั่งขวา
ใช่ แต่ถ้าถ้าหันเข้ามาหน้าหมู่บ้านเสร็จก็จะอยู่ฝั่งขวา
ใช่ไหม บ้านใคร แล้ว ที่ เลยไม่ใช่ ที่เลข หนึ่งสามล่ะ
บ้านพ่อกับแม่หนูค่ะ ที่ภาชีบ้านคุณย่าค่ะ ที่บุรีรัมย์บ้านคุณตากับคุณยาย ที่บ้านปัจจุบันอยู่สมุทรปราการ
ถาม ถามเรื่องอยากเปลี่ยนงานใหม่ครับเชียงซี จะได้ง่ายไหม <laughs> ปี ชวดครับ ปี หน้า ชงนะ จะ เอายังไง จะเปลี่ยนไหมปีหน้าชงไหมครับ
ถ้าชงเปลี่ยนงานไม่ดี
จะเสี่ยงไหมจะเสี่ยงไหม
ประคองไปก่อน
หรือประคองงานเก่าไปก่อน
หรือถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนปีนี้
เปลี่ยนปีนี้ปีหน้าก็ชงอยู่ดีใช่ไหมคะ
ก็ชงเหมือนเดิมพี่
เราจะอยู่หรือเราจะไปดีคะอาจารย์
อยู่ตรงนี้ดีกว่าหรือว่าเปลี่ยนปีนี้ดีกว่า
ข้า ว่า อยู่ แต่ สุดใจ มันท่านว่าให้อยู่ดีกว่าแต่แล้วแต่พี่อีกรอบนึง นะครับ นี่เรื่องงานผ่านนะครับ
ถ้าเกิดว่าอยากย้ายปีนี้ค่ะจะจะได้บริษัทที่ที่หนูอยากได้ค่ะแบบว่าบริษัทดีๆ
ลองดู ลองยื่นดูครับ ถ้าไม่ดีกว่าเอาอยู่ไปก่อนต่อไป นะครับ มันก็ถามเรื่องข้อต่อไปเรื่องเรื่องแฟนครับอยากได้งานใหม่ที่งานทำงาน ทำงานเหมือนกันครับ ขอเสือ ถ้าอยากเปลี่ยนงานมาขอเสือครับ ด้านล่างขอเสือด้านล่าง
แล้วเปลี่ยนแล้วเขาจะได้ดีไหมคะปีนี้
ปีเลยครับ ปีวอก หมดชง จึงว่าดี นั้นหลัง ปีปีจีนปีหน้า
ปีที่แล้วชงร่วง
ถ้าเปลี่ยน
ก็ก็ยังยังได้อยู่หลังวันเกิดนี้
หลังวันเกิด
ครับระหว่างนั้นหนักถ้าเปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
ก็ถามเรื่องบ้านครับไปที่สิบสามที่อยู่ปทุมสองสามหกทับหกสี่ที่อยู่สมุทรปราการแล้วก็สามสี่ทับสองที่อยู่อยุธยามีอะไรจะแก้ไขปรับปรุงหรือไม่ มีมา สองครั้งเอ้ย สองครั้ง นะ มีสิบสามกับ ปักน้ำ มีเจ้าที่มาที่สองสองที่ครับ สิบสามเก่งกว่า เอา ต้นไม้ รกรก ออกจาก หน้า บ้าน ตรง เสาไฟฟ้า
ค่ะ
ที่ปากน้ำ ถ้า ไม่ โดน ถนน พุ่ง ใส่ก็จบ สรุป โดน ไหม
มัน
ไม่
ตรงหน้าบ้านโดนถนนพุ่ง
เยื้องเยื้องคือมัน
มันก็เฉียดนิด
ถนนก็
มันฉลับ
หน่อยค่ะ
ฉลับนิดนึง
แต่ไม่ถึงกับโดนเต็ม
ไม่ปะทะตรงครับ
ไม่ปะทะตรง ข้างบ้านโดนตรง
ปะทะ เสือขาว เสือ เสือตื่น
ตื่น
คน วุ่น ใจ ถ้าจะ แก้ไข ใช้ เล็งหูของสัก บ่อเซียง
ติดหน้าบ้าน อยู่ตำแหน่ง
ติดไหมคะโค้
ตำแหน่งเสือขาว
ไม่ต้องปะทะ
กระจกศาลเจ้าพ่อเสือ
ไม่ใช่ค่ะเป็นฮูมังกรเขียวของเซโจที่นี่
ๆให้ติดที่
มีไหม
ยาก
หน้าประตูบ้านเหรอ
เล็ง
ไม่ใช่ค่ะ
ว่อง
ป่วย
เลงบัวเอียะ
เป็นแบบ
อ๋อไปเอาที่เลงบัวเอียะก็ได้เอาไม่ใช่
อะไร ของเซโจ้
สันเซโจเซ
ไม่ใช่
เจ็ด
โจ
อ๋ออ๋อที่
เสียเซโจ้อะ
เลงบัวเอียะ
ชื่อหมู่บ้านท่าน
โอเค
หมู่บ้านท่านเหล่งบวยเอี้ยะจะไปอยู่เอี้ยที่ไหน
ใส่ ตรง ปะทะ กับ ทาง ข่ม เสือ
แล้ว แล้ว
แล้วก็ถามเรื่องมี
แล้วท่านเอ่อท่านเจ้าที่ที่บ้านที่อยุธยาท่านไม่มาท่านทำอะไรคะ
ถ้าไม่มาคือไม่มีอะไรครับไม่ต้องถาม
อย่าให้มันมา
มาแค่นี้อย่าให้มา
อย่าให้มาเลยนะครับ
อย่าให้มาเลย อย่าให้ท่านมา
มีมา แต่ คน
ตาย
ลีมา ทุมมา มา
มา
ปู่มา ตั้งป้าย ซิโก ถ้ามาจงมา ไม่ ชวน ถ้าจะมางานซิโกก็มาครับถ้าไม่ชวนแต่ถ้ามาได้ก็มาครับสามสิบเอ็ดสิงหาครับ แต่ตั้งป้ายต้องตั้งป้ายให้ท่านให้วิญญาณที่ท่านบอกเมื่อกี้ นะครับ คุณซีก็ถามเรื่องมีมีติดคำสาบานคำสัญญาอะไรหรือไม่ครับ ไม่มี แล้วก็อยากให้เซนซือแนะนำการใช้ชีวิตที่จะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยต้องแก้ไขปรับปรุงไหม ตามที่จี้ฮุก เคยสอนอะ
แต่หนูมาครั้งแรก
สอนธรรมะค่ะถ้าตามที่นั้นท่านสอน
รอบที่แล้ว
รอบที่แล้ว ใช่ไหมคะ
กี ก็ ไป ตามดู ถาม แบบนี้ เออ ร้อย คน ตอบ ร้อยครั้ง มือ เกร็ง มือทรงไม่ ตายหรือ
ท่านสอน เรื่องศีลภาวนาทานค่ะแล้วก็สวดมนต์
ไปเปิดดูคลิป
ขอบคุณค่ะ
ก็ไปดูคลิปของ
คลิป รอบที่แล้วครับที่
รอบที่แล้ว
เปิดดู
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เดี๋ยวค่อยมาไหว้ตอนขอพรก็ได้ ก็เริ่มอยู่ตรงไหน